หนึ่งสอง
โอ
โอ้โห้นะครับหนึ่งสองพันว่าเตะ
มา ได้ไหมลูก
ตู้
โอ้โห
นี่เข้าไม่เข้าโอ้ นี่
นี่
ครับขบวนพาเหรดของน้องช้างเรานะครับ มีช้างสองเชือกนะครับที่ช่วยกันถือป้ายนะครับ ป้าย Welcome to แม่แตง Elephant Park นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ปางช้างแม่แตง สองเชือกที่ช่วยกันถือป้ายนะครับด้านซ้ายมือของเรานะครับอ้วนดำอ้วนดำเลยนะครับน้องเพิ่มทรัพย์ครับอายุสิบสี่ปี พังเพิ่มทรัพย์นะครับ ช้างพังคือช้างเพศเมียนะครับไม่มีงานะครับแต่จะมีเขี้ยวนะครับเล็กๆเรียกว่าขนายขวามือชื่อว่าพลายน้ำแตงนะครับช้างพลายเป็นช้างเพศผู้นะครับมีงาใหญ่ยาวสีขาวพลายน้ำแตงอายุสิบขวบนะครับ น้องเพิ่มทรัพย์อายุสิบสี่ปี และเชือกที่สามถัดมานะครับ มีผมด้วยนะครับน้องสุดานะครับพังศรีสุดาอายุสิบหกปีนะครับ เชือกที่สี่ถัดมาชื่อว่าพังน้ำแตงนะครับอายุแปดขวบนะครับและตามมาด้วยพลายมงคล เด็กชายมงคลอายุเก้าขวบนะครับ นักฟุตบอลของเราถัดมาชื่อว่าสีดอล้านคำอายุเจ็ดขวบนะครับช้างสีดอคือช้างเพศผู้ที่ไม่มีงานะครับแต่จะมีขนายเล็กๆนะครับคล้ายๆช้างผู้หญิง เชือกที่สี่ชื่อว่าน้องแสงสุรีนะครับพังสุรีอายุห้าขวบตามมาด้วย พลายบัวทองนะครับอายุเจ็ดขวบแล้วก็นี่ พลายธันวานะครับหลานคุณยายบุญมาอายุหกขวบเชือกสุดท้ายชื่อว่า พลายเออพังบานเย็นนะครับอายุแปดขวบนะครับ ครับ Welcome to แม่แตง Elephant Park นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ปางช้างแม่แตง ครับและต่อไปก็จะเป็นการเชิญธงชาติขึ้นสู่ยอดเสานะครับ ใครเชิญธงเอ่ย น้ำทองนะครับสุดสวยของเรา น้องนำทองนะครับจริตจะก้านหายห่วงนะครับสะบัดงวงเดินเข้าไปเชิญธงชาติแล้วนะครับ ธงชาติที่เราใช้เป็นธงชาติไทยในสมัยรัชกาลที่สี่เรียกว่าธงช้างเผือกนะครับ มีพื้นสีแดงและช้างเผือกสีขาวตรงกลางขอเสียงตบมือให้น้องช้างด้วยครับ ตอนนี้การแสดงชุดแรกของเราก็จะเริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับ
นี่นะฮะ
และก็มีอีกหนึ่งขบวนมาครับสามเชือกครับน้ำแตง
อันนี้คือการโชว์ <laughs> สูงนะครับ
ล้านคำนะครับช่วยกันจับปีก เป็นระเบียบนะครับหนึ่งสองสามโอเค
เนี่ย แต่ละเชือกแข็งแรงมากนะอันนี้คือการสาธิตนะครับ
ก่อนที่จะทำการขนส่งต่อไปนะครับตัดในป่าลากออกมากองไว้แล้วก็มาจัดเรียงให้เป็นระเบียบเรียบร้อย
สาธิตการ จัด
การแสดงชุดนี้เป็นการ
ไม้ให้เป็นระเบียบนะครับ
สาธิตการทำงานของช้างไทยในอุตสาหกรรมป่าไม้นะครับ
นี่นะครับ
เอาหนึ่งสอง เออเออ เอา
อ๋อ
ตกลงจะทำลายลงหรือจะกองขึ้นอ่ะหนึ่งสอง หนึ่งสองสามเอาเอาหนึ่งสองอีกนิดนึงลูก อ๋ออยู่แล้วเหรอครับ ยังยังนะครับ
อันนี้ กำลัง
สมัยก่อนนะครับทำงานหนักนะครับช้างสมัยนี้ทำงานในอุตสาหกรรมท่องเที่ยวค่อนข้างที่จะสบายนะครับ
ศึกษาว่าจะทำยังไงนะครับ
อ้าวใช้งวงดันเข้าไปนะครับ
นี่นะครับ
น้องล้านคำนะครับขวามือ อ้าวช้างมือเตวงนะครับงานนี้นะครับล้านคำ
โอเคนะครับ พังแล้วครับ
จัดขึ้นใหม่นะครับ เอามืออาชีพมาช่วยแล้วนะครับพลายมงคลนะครับ พระเอกของเรามาแล้วนะครับ
สามเชือกไม่ได้ต้องสี่เชือกแล้วครับตอนนี้
อ้าวต้องให้มือโปรมานะครับตอนนี้
อันนี้คือการสาธิตนะครับ
อ่าพลายมงคลหนึ่งสอง เขาใช้งวงนะครับในการทำงานเหมือนอย่างที่เราใช้มือนะครับ
นี่นะฮะ
แต่ที่จริงแล้วงวงช้างก็คือจมูกนะครับมีหน้าที่หลักมีไว้หายใจ นะครับแต่งวงช้างแข็งแรงมากๆนะครับมีกล้ามเนื้อมากกว่าหนึ่งแสนมัดเลยนะครับไม่มีกระดูกนะครับแต่ทรงพลังมากๆอ่าพลายมงคลช่วยดันกับน้ำแตงนะครับเอาหนึ่งสอง
ดูพลายมงคลนะครับ
หนึ่งสอง
มืออาชีพนะครับ
เอาน้ำแตงดัน เอาร้านคำเข้ามาช่วย หนึ่งสอง
เรียบร้อย
สามโอเค เรียบร้อยนะครับใจหายใจคว่ำนึกว่าจะทำไม่ได้
สุดยอดเลยนะครับ
จับหางตัวอื่นแต่ไม่ตัวอื่นจับหางตัวเองนะครับ
<laughs>
วันหนึ่งช้างกินเยอะมากเลยนะครับช้างกินวันละสองสามร้อยกิโลนะครับต่อเชือก
อ๋อ อ่าทำหน้าหล่อๆหน่อยนะครับ
ดื่มน้ำวันละสองร้อยลิตรนะครับ มารับกระเช้าดอกไม้จากช้าง ครับมาลงมา
นี่ก็เดินพาเหรดอีกรอบนะครับดูฮะจับหางด้วยนะครับ
อ่า สุดยอด นี่เดี๋ยวรับเอาเอากล้วยให้ช้างด้วยนะครับแล้วก็รับดอกไม้จากช้างด้วยนะครับ
อ๋อ อันนี้สง่า
หนึ่งร้อยบาทนะครับ
สง่างามนะครับใส่หมวกสีแดงนะครับ
แซวเล่นนะครับ ชื่ออะไรครับ ครับ
<laughs>
อาเมีย อ๋อนาเมียโอ้มีชื่ออะไรรับเลยครับ
เอานะครับ
รับรับก่อนรับก่อน
นี่คือการสาธิต
เอากระเช้าก่อนลูก
อ่า
เอากระเช้าก่อนจับจับกระเช้าก่อนครับ
ให้เวลาช้างนอนนะครับก็
ช่วยกันครับสองพี่น้องโอเค
จะนอนลงแบบนี้นะครับ
เอาเอากล้วยให้
ถ้าเป็นตัวใหญ่ก็จะยืนนะฮะยืนแบบนี้นะครับ
เอาเอาเอา โอ้โห
เป็นบางเชือกนะครับที่นอนลงเหมือนตัวเล็กนะครับ
น้ำลายช้างกระเด็นใส่หัวนะครับเป็นหัว
ถ้าเป็นตัวใหญ่บางเชือกก็จะยืนหลับนะครับ
โอเคขอบคุณมากครับเอาหันไปอีกทีแอบนอนมาแล้วนะครับน้องช้างแอบนอนกลางวันนะครับ
ยืนหลับประมาณสี่ห้าชั่วโมงนะครับ บางเชือกก็สามชั่วโมงนะครับ
สำหรับการแสดงชุดนี้เป็นการแสดงการพักผ่อนของน้องช้างนะครับ
นี่นะครับ
ช้างเด็กๆเขาจะนอนลงกับพื้นเลยนะครับส่วนช้างโตอาจจะยืนหลับบ้างในบางเวลา
อ่าวันนี้คึกคักหน่อยนะครับนักท่องเที่ยวเยอะนะฮะ
ในวันหนึ่งช้างนอนน้อยมากครับนอนแค่วันละ สามสี่ ชั่วโมง
ก็ใครที่มาเที่ยวที่ปางช้างแม่แตงก็
เวลาส่วนใหญ่ในชีวิตของน้องช้างก็คือ กินนะครับ
อย่าลืมนะครับ
วันหนึ่งกินวันละสิบหก
แวะมาชมการแสดง
ถึงสิบแปดชั่วโมง ตอนนี้พี่ควานก็
ช้างน้อยของเรานะครับ
ขึ้นช้างจากขาหลังนะครับ
อืม
ควานเก่งๆนี่จะสามารถขึ้นช้างได้จากทุกทิศทางเลยนะครับขอบคุณครับ
นี่ ต่อไป
และต่อไปก็จะเป็นการแสดงการทรงตัวของน้องช้างนะครับ
อ่าเราซูมใกล้ๆนะครับ
อ่าของของควานนะครับยืนบนหลังช้างทรงตัว
ดูนะครับ โอ้เก๊กท่านะครับ
เพื่อแสดงให้เห็นว่าช้างมีความแข็งแรงมากๆนะครับ สามารถที่จะรับน้ำหนักตัวได้ถึง
ขึ้นหน้างวง
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของน้ำหนักเขานะครับ อ้าวขึ้นช้างทางงวงนะครับจับตะขอส่งคืนที่ควาน นี่ก็แสดงว่าที่จริงแล้วช้างก็ไม่ได้กลัวตะขอนะครับตะขอเป็นแค่เครื่องมือสื่อสาร
คิวต่อไป อันนี้ทับหลังครับ ทับหลังมาแล้วครับ
ในการควบคุมเขาเท่านั้นนะครับ
ต่อไปก็จะเป็นการ
ช้างเป็นสัตว์บกนะครับตัวโตที่สุดในโลก
ต่อไปก็
บางครั้งก็อาจจะสร้างอันตรายให้กับเราได้ต้องควบคุมเป็นพิเศษนะครับ
จะเป็น การแสดง ยืนบนหลังช้าง
อ่าตอนนี้พี่ควานก็ยืนบนหลังช้างอีกครั้งนะครับ เพื่อเป็นการยืนยันว่าช้างสามารถรับน้ำหนักได้มากถึง
แล้วก็ช้างก็จะเต้นนะครับต่อไปนะครับ
สี่ร้อยถึงหกร้อยกิโลกรัมนะครับ เราขึ้นไปยืนอยู่บนหลังเขานั่งอยู่บนหลังเขาสองสามคนที่ชิวๆนะครับ
เต้นรำกับน้องช้างนะครับ
ครับและต่อไปก็จะเป็นการแสดงการเต้นรำของน้องช้างนะครับขอเชิญสามารถพิเศษหลากหลายจริงๆนะครับ
<laughs> ดูนะครับ เล่นดนตรีนะครับ
เต้นรำก็เก่งเล่นเล่นดนตรีก็ได้นะครับ
ก็ล็อกก็แก๊กก็ล็อกก็แก๊กนะครับ
น้องบานเย็นนะครับตีละตีละนาดนะครับ
เอา
น้ำแตงตีล้อมน้องสุดาเล่นแทมโบลีน
ตีแล้วหน้าแล้ว
บางเชือกก็สนุกกับการเล่นฮูลาฮูปนะครับ
โอ้โหแต่ละเชือกนะครับ
บางเชือกก็ขอ
อันนี้ก็นกนะครับ
โอเค เรียบร้อยขอเสียงตบมือให้น้องช้างด้วยครับ
สุดยอดเลยนะครับ <laughs> ต่อไปก็จะวาดรูปนะครับ
ผ่านไปแล้วนะครับสำหรับการแสดง ทั้งเต้นรำเนี่ยกับจูเนียร์
มา
ชอบวาดรูปไหม
นี่พระเอกของเรานะครับ
คอยดูพี่ช้างเขาวาดรูปให้ดูนะครับ
จะวาดรูปนะครับ ตัวนี้วาดอะไรอย่างอะ
วันนี้ศิลปินช้างน้อยของเรานะครับสามเชือกนะครับจะมา
ดอกไม้เหรอ
วาดรูปให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ
ช้าง ช้างและต้นไม้นะครับ
ที่นี่มีช้างอยู่หกสิบกว่าเชือกนะครับแต่จะมีช้างที่วาดรูปได้อยู่เพียงแค่
ช้างตัวนี้ชื่ออย่างเนี้ย ที่ขี่มันอยู่เนี่ย น้ำทอง
หกเชือกนะครับ
อ๋อ
ไม่ใช่ช้างทุกเชือกนะครับที่จะสามารถนำมาฝึกให้วาดรูปได้
น้องน้ำทองนะครับ นี่นะครับ
เราจะคัดเลือกจากช้างที่มีความเฉลียวฉลาด
อุปกรณ์
มากๆเท่านั้นนะครับ
ไปแล้วนะครับ
จะรู้ได้ไงครับว่าช้างเชือกนั้นมีความฉลาด พอที่จะนำมาฝึกวาดรูปได้
ยกเป็นก่อนตัวเนี้ยบ่เป็นนะ
คำตอบอยู่ที่ควานช้างครับ
ยกจ้างเหรอ
ที่ควานเป็นบุคคลสำคัญนะครับ
<laughs> ไม่ใช่ยกไปควบเนาะ
ที่อยู่ใกล้ชิดควาน
<laughs>
ใกล้ชิดกับช้างมากที่สุดนะครับ เขาจะรู้นิสัยกันดี เขาจะ
โอเคนะฮะ
รู้ได้ว่าช้างฉลาดไหม
ไปแล้วครับน้ำทองนะฮะ
มีความสามารถพิเศษที่จะ
ปกติก็ช้างจะ ยกไปเองฮะอันนี้ควานยกไปเลยฮะ
ปฏิบัติตามคำสั่งได้ดีไหมนะครับ
<laughs>
หลังจากนั้นนะครับเขาก็จะนำช้างมาฝึกวาดรูปนะครับ
โอเคฮะน้องช้างก็จะวาดรูปนะครับ
ในการฝึกช้างให้วาดรูปนะครับ ก็เหมือนที่เราครับในเขตอำเภอแม่แตงโดยที่ไม่
เอาละครับ
ปีที่แล้วนะ
รู้จักกันหรือเปล่าเนี่ย
มัน
โดยที่ไม่ได้
ช้างใหญ่แล้วฝึกยากครับ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
<laughs>
มัน
โดยที่ไม่ได้คิดค่ารักษาแต่อย่างใดนะครับ
วาดแค่นี้ก็สุดยอดแล้วครับ
มันเนี่ย
แล้วก็
โอ
ส่วน้
อันนี้
จะมีเสื้ออีกส่วนหนึ่งนะครับ
สีแดงเลยครับ
ก็คือเสื้อคุณยายบุญมานะ
มัน
สุดยอดเลย
ครับ ที่เห็นวางขายอยู่หน้าร้านกาแฟและตรงที่คุณยายบุญมา
ตัวนี้ชื่ออะไรนะครับตัวเนี้ย
นี่มัน
เริ่มครับ
กางเกง
เพิ่มทรัพย์นะฮะ โอ้ตัวนี้ที่อ้วนที่สุดนะครับ
ที่ ไปหาคุณยายบุญมา
<laughs>
ไม่รักเลิกแล้ว
กันไหมนะครับ ช้างผมยาวอยู่ด้าน
ถ้าไม่รักไม่สงสารเขานะ
ด้านหน้าเคาน์เตอร์ที่ขายตั๋วแล้วก็อยู่ที่โรงจอดรถ
กลับไปอยู่บ้านแล้ว
อ๋อ
เลี้ยงเขาให้ฟรีๆก็ก็เอา
คุณยายบุญมาเป็นช้างแก่ผมยาว
ผมจริง
<laughs>
นะครับเป็นช้างเชือกแรกของปางช้างแม่แตงของเรา
นะผมไม่เอา
สุดยอดนะครับ
แล้วก็คือเสื้อคุณยายนะครับ
ผมไม่ใช่หมาคนอื่นนะ
รายได้ส่วนนี้คือสนับสนุนค่าอาหารช้างครับ
เลี้ยงให้กับรักเฉยๆ
ตัวละร้อยห้าสิบบาท
อื
ตัวโตหน่อยก็มีร้อยเจ็ดสิบแล้ว
ม
ทำมีสอดหมด
ก็สองร้อยนะครับตามขนาดของเด็กตัวละร้อยยี่สิบ
ตรงนี้หมดไป เป็นล้านแล้วหรอก
โอ
บาทนะครับ
้
แต่ซื้อช้างครั้งแรกแต่ไม่ซื้อ
ใส่เสื้อคุณยายบุญมาแล้วถ่ายรูปคู่กับคุณยายบุญมาได้นะครับ
<laughs>
หมดเป็นล้าน วัน
ตอนนี้มาดูว่าแต่ละเชือกวาดอะไรนะครับ
เนี่ย
น้องเพิ่มทรัพย์นะครับวาดรูป
วันทำพร้อม
เพิ่มทรัพย์นะครับ
ต้นไม้
วาดดอกไม้สีแดง
ใหญ่เลยนะครับ แล้วตอนนี้กำลังลงสีนะครับ
น่าจะเป็นดอก เอ่อ
ต้นไม้ใบไม้สีแดงนะครับ
ทำไม
อันนี้เขาเรียกว่าดอกอะไรครับ
และ
ไม่รู้
ไม่รู้ <laughs> ดอกไม่รู้นะครับ
น้องธันวาเออน้อง
เราไม่รู้
นำทองนะครับ
<laughs>
วาดรูปช้าง
วันเพื่อ
ยืนหันหลังนะครับแล้วก็
น่าจะเป็นดอกคริสต์มาสนะครับ โอ้โห
วาดต้นไม้ใบไม้สีเหลืองสี
นี่
วันเนี่ย
เขียวนะครับ
นะฮะ
นี่
ดอกต้อนรับปีใหม่นะครับ
สนใจรูปไหนจับจองกันได้นะครับรูปละหนึ่งพันบาทเท่านั้นนะครับ
วัน วันเพื่อ
ตัดสินใจไม่ถูกว่าจะเลือกรูปไหนดีก็ซื้อ
ทำมาเป็นผมไม่แต่จ้า
อืม
ไปทั้งสองรูปเลยครับแล้วไปเลือกที่บ้านก็ได้
แล้วแล้วเชือกข้างหน้านั่นชื่ออะไรครับ เชือกข้างหน้านู่นน่ะ
เชือกหน้าชื่อไอ้นำทอง
นำทองนะนำทอง
นอกจากจะได้ของที่ระลึกสวยๆงามๆแล้วนะครับก็ยังได้ของตกแต่งบ้านที่มีคุณค่าทางจิตใจนะครับ
เราจะซูมเข้าไปดูนะนำทองวาดอะไรนะครับดูนะฮะ
เพราะเป็นการ
มันสวยดอกนี้เป็นที่นะทำไม่ถูกจัง
ทำบุญนะครับช่วยรักษาช้างป่วย
อ๋อ
โอ้ย
ช้างเป็นสัตว์สำคัญประจำชาติไทยนะครับ
จังมันนะ
เป็นสัตว์บกที่ตัวโตที่สุดในโลก
เอาละ
นี่นะครับ ดอก
เมืองไทยนี่ถือว่าเป็นมหาอำนาจแห่งช้างเลยนะครับ
แต่งใหม่
คริสต์มาสนะครับโหสวยงามมากๆเลยนะฮะ
เป็นประเทศที่มีช้างเลี้ยงมากที่สุด แล้วก็สามารถนำมาฝึกทำงาน ได้นะครับ
เฮ้ย
นี่
เอาใหม่เดี๋ยวเอาใหม่
เอาใหม่นะฮะ
เดี๋ยวพ่อเดี๋ยวพ่อ
จอดเลยนะครับ
เออเอา เพื่อ ทำดีๆนะลูกเออ
<laughs> สุดยอดเลยครับ นี่ครับนำทองนะครับวาด ต้นไม้เหมือนกันครับ เป็นบอนไซนะ แล้วก็มีช้าง
นน
หันหลังนะฮะ นี่นะครับ
ลุงคอยลงด้วยเนอะลุง
สวยจริงๆนะครับ
หลอกมันจะเตี้ย
อากาศก็
เฮ้ยนน
จะร้อนๆหน่อยนะครับ
นนน เฮ้ย เนี่ยช้างนี่มัน
นี
บน่
ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับทุกคน
บน เออน่ะ
เดี๋ยวเรามารอลุ้นว่าจะสวยแค่ไหนนะครับ สุดยอดแล้วนะครับผม
ใส่ด้วยเก็บตั๋ว วี ไอ พี นะครับ โอ้โห เก่งมาก พื้นเป็นไรหรือเปล่าลูก
ถอย
พื้นร้าวแล้วเนี่ยเจ็บไหมครับ เจ็บไหม
ตามมา
นิดนึงคนเก่ง
เออน่ะ
สู้ๆ
นำทองวาดเสร็จแล้วนะครับโอ้โหขอบคุณใหญ่เลยนะฮะ
ถอย
โอ้จะได้อยากได้เสียงตบมืออีกตบมือให้น้องน้ำทองอีกรอบครับ
มันขี้คร้านมันก็อยากทำมันนี้วันนี้แต่เช้า
อืม ใจเย็นๆครับ อืม
มันขี้คร้านเราขี้คร้านเหมือนกันนะนะ
<laughs>
ดีมันก็เจ็บอายคนนะบน
โอ้สวยแล้วสวยแล้วสุดยอดเลย อันนี้คือดอกปีใหม่นะครับ
วาดปีเก่าแล้ว
<laughs> จะต้อนรับปีใหม่แล้ว
วาดแต่ปี
น้องเพิ่มทรัพย์นะครับอย่างวาดไม่เสร็จน้องน้ำทองวาดเสร็จแล้วนะครับ
วาดแต่ปีเก่าแล้ว
มีการเซ็นชื่อนะครับศิลปินใหญ่ของเรา
โอ้ย เนี่ย เนี่ย
ใหญ่จริงๆนะครับศิลปินใหญ่ ตัวใหญ่มาก น้ำทองเซ็นชื่อว่าเอ็นนะครับ
เป็นดาราแล้วตอนนี้เดี๋ยวเดี๋ยวลงช่อง YouTube ก่อน
นู่น จะมาลบว่ามันไม่ทำมันทำมันติดกันนั่น
ลงช่อง YouTube ก่อน <laughs> ดมตูดครับ
โอ้ย บน บนไอ้ติดน้ำทอง
อันนี้วาดเสร็จแล้วเนาะ สุดยอดสบาย เรียบร้อย <laughs>
มันติดน้ำทองไง มา ทำนี่ โอ้ย มา เฮ้ย เอาละ
โอ้ ยอดเลย
เอาพอขายได้ก็ขายไม่ได้ก็แล้วแต่มัน อันนี้ขายได้นะ นี่
สวยขนาดนี้ต้องขายได้อยู่แล้ว
น้องเพิ่มทรัพย์นะครับ ใส่ใบไม้สีแดงนะครับ
โอ้ย เฮ้ย ทำตรงนี้ตรงนี้ ว่วง
สวยจริงๆนะฮะ
ท่านสนท่านใดสนใจใช้บริการอื่นติดต่อแรง
เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
อ้วนดำอ้วนดำครับ
สุดยอดเลยนะครับ
ของน้องเพิ่มทรัพย์นะครับคุณอะไรครับ
เอาใส่เกียร์ถอยเกียร์ถอย
คุณสิทธิ์นะครับ
ใส่เกียร์ถอยมาเลย
ตอนนี้ลูกของน้องเพิ่มทรัพย์ครับคุณสิทธิ์จองนะครับขอบคุณมากครับ
อ่าถอยมาถอยมา
เดี๋ยวหลังจากที่ช้างแสดงเสร็จเดี๋ยวถ่ายรูปคู่กับน้องช้างถือรูปนะครับ
ถอยมาเลย อ่าเสร็จเรียบร้อยนะฮะ
ลูกจะอยู่นะครับคุณหมอคลินิกเราต้องนำไปพ่นให้แห้งแล้วก็ม้วนใส่กระบอกให้ครับ
มาเลยมาเลยมาเลย
อ่าลูกของน้ำทอง
เก่งมากเลยครับ
นะครับ
นี่ก็บอกเปลี่ยนซ้อมมาจากโรงพยาบาลแล้วเลยนะ
<laughs>
อยากอ่ะ
มีครับไม่คือ
โดนแน่มัน
โรคพวกนี้
นี่ฮะธันวาจะมาโชว์อะไรนะฮะ
ของของโรคระวัง
มาดูกันนะครับ
ลูก ครับขอโทษครับนะครับ
อ๋อ จะมาโชว์การเตะบอลนะครับ
นี่ครับมีที่แกลเลอรี่ครับคือรูปบางรูปก็ไม่ได้ขายอย่างของนำทองนี่ถ้าไม่ได้ขายเราก็เก็บไว้นะครับ หนึ่งสอง
โอ้โห
โอ้โหนะครับ คือการแสดงชุดนี้นะครับเป็นการแสดง
นี่นะครับ
การเตะฟุตบอลของน้องธันวานะครับ
ไม่ธรรมดานะครับ เตะไซด์โค้งด้วยนะครับ
น้องธันวานี่เป็นหลานคุณยายบุญมานะครับ หลานแท้ๆเลยนะครับหนึ่งสองสาม
ไซด์โค้งเลยลูก โอ
โอเค้ คุณยายบุญมามีลูกหนึ่งเชือกชื่อน้องใหม่นะครับ แล้วน้องใหม่ก็มีลูกสามเชือกอยู่ในลานโชว์นี้สองเชือกนะครับน้องน้ำแตงนะ
นี่นะฮะ
น้องธันวา
ปั่นไซด์เลย
หนึ่งสอง สามนี่ดูช้างเตะฟุตบอลดูช้าง่เตะฟุตบอล
นี
ดูช้างเตะบอลครับดูช้างเตะบอล อ้าวเดินหนีไปไหนละ เตะยังไม่เสร็จเลย น้องธันวานะครับ
เอ้ย
อ้าวจับลูกบอลด้วยตัวเองนะครับหนึ่งสองธันวาเตะ
มา ได้ไหมลูก
ตู้นี่เข้าไม่เข้าโอ้โห
โอ้โห เกือบแล้วครับ
เฉียดไปนิดเดียวนะครับน้องธันวา อายุหกขวบแค่นั้นนะครับน้องธันวา
มา
เอาอีก ลูกลูก
one more one more
หนึ่งสอง ตู้
โอ
เข้าไม่เข้า
้
อีกนิดเดียวนะครับลุ้นนะครับลุ้นนะครับ เติมพลังกล้วยแล้วนะครับตอนนี้ นักเตะพลังกล้วยนะครับหนึ่งสองตู้ม
โอ้
โอ้โห
หายไปเลยนะฮะ
ออกนอกรั้วไปแล้วอ่าครับรอบที่สองนะครับนักวิ่งของเรานะครับ ล้มรอบที่สองแล้วนะครับ กว่าจะโตได้เนาะ โอ้พี่อุ้มน้องนะครับน้องตัวโตกว่าพี่แล้ว โอเคเอาลูกนี้เบาหน่อย้นะครับ
โอ ต่อไปนะครับ มาดูลูกพิสดารนะครับ ลูกนี้เป็นลูกที่ ดูยากนะครับ คือต้องใช้ความสามารถเฉพาะตัวนะครับ
โอเคตอนนี้อ่ะดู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 นี่เขาจะเตะเอาเท้าหลังเตะนะครับลูกนี้เรียกว่า the back kick นะครับ
นี่นะครับ
นี่น้องธันวานะครับ ดอกเบาๆนะครับธันวาของเรา ลูกนี้พิเศษจริงๆนะครับ นี่ หนึ่งสอง หนึ่งสอง สามนี่หมุนติ้วเลยนะครับลูกบอล
เอาอีกครั้งลูก นี
นี่นะครับ
่
น้องธันวาบอกว่าขอบคุณครับ
<laughs>
โอ้โห มาทันเจอลูกสุดท้ายพอดีเลยนี่
ต่อไป
ครับยังไม่จบนะครับเหลืออีกหนึ่งลูกนะครับ น้องธันวาจะชูตบาสนะครับ
มา
อ้าว
สวยๆสวยๆ
ช้างจะชูตบาสแล้วดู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 
ขยับมันนี่ขยับมันนี่
หนึ่งสอง
โอ
สามโอเค
้
เรียบร้อยนะครับ ครับขอได้รับความขอบคุณจากพวกเราชาวปางช้างแม่แตงเป็นอย่างสูงนะครับ
อ่าอย่าลืมนะครับอย่าลืมมาชมการแสดงช้างนะครับอย่าลืม
ขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาเยี่ยมเยือนมาให้กำลังใจกันในภาวะวิกฤตโควิดเดี๋ยวจะให้จางหายไปนะครับ
แวะมาเที่ยวปางช้างแม่แตงนะครับ
ตอนนี้ก็เหลือแต่พี่น้องคนไทยด้วยกันนะครับเสียดายจังเลยมาช้านิดนึงนะครับ
นี่นะฮะ โอเคนะครับขอบคุณที่รับชมกันทุกคนนะฮะขอบคุณเอฟซีด้วยนะครับขอบคุณทุกคอมเมนต์นะฮะ
ซื้อกล้วยป้อนช้างได้นะครับหยอกน้องช้างได้นะครับ
อ่า ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีคร
หอมแก้มให้ให้น้องช้างหอมแก้มได้นะครับอ่ะลองดูอ่ะจุ๊บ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 ั
บ
โอ้โห หูอื้อเลย